วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ เจ็ดสิบสาม และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการหว่านเพาะ โชคดีและโชคร้ายล้วนอยู่ในกฎแห่งกรรมทั้งสิ้น ทุกคนล้วนหนีไม่พ้นเต๋าในวงเล็บกฎ ธรรมชาติ เพราะเต๋าอยู่ในดวงจิต กฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลแต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด ประโยคนี้หมายความว่า ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลไร้ที่สิ้นสุด ครอบคลุมทุกสิ่งและมีอยู่ทุกที่ ไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมนี้ไปได้ และจะไม่มีสิ่งใดเล็ดลอดไปได้เด็ดขาด ดังนั้น ความกล้ากับไม่กล้าในเรื่องที่เกี่ยวกับความดีความชั่ว สุดท้ายล้วนจะกลับมาสู่ตนเอง สำหรับเรื่องนี้ไม่มีโอกาสโชคดี แต่จะมีวัฏจักรการตอบสนองแน่นอน นี่คือความหมายของกฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาลแต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด เหตุใดกฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้าจึงกว้างใหญ่ไพศาล คำว่ากว้างใหญ่นี้หมายถึงความเรียบง่ายและกว้างใหญ่ไพศาล กฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้ามีความกว้างใหญ่ไพศาล เป็นเพราะไม่ยึดติด ไม่จงใจ ไม่เสแสร้ง และไม่คิดคำนวณ ขอเพียงสรรพสิ่งไม่กระตุ้นถูกตาข่ายฟ้า จึงมีความอิสระได้ตลอดเวลา นี่แสดงออกเป็นรูปธรรมสี่ประการนี้ได้แก่ หนึ่ง เต๋าธรรมชาติไม่ยึดติดกับการแย่งชิง กลับสามารถไม่แย่งแต่ชนะได้ หากคนเราสามารถรับใช้สังคม และทดแทนบุญคุณประเทศชาติอย่างลืมอัตตาได้ ยิ่งไม่แย่งชิงเพื่อตนเอง ทรัพยากรจะยิ่งหลั่งไหลสู่เขา ฟ้าดินจะยิ่งให้ชีวิตของเขาเปล่งแสงสว่างไสว สอง เต๋าธรรมชาติไม่จงใจเอ่ยวาจา กลับสามารถไม่พาทีแต่สนองตอบได้ หากคนเราควบคุมตนเอง มอบอุทิศต่อสาธารณะ และทุ่มเทเพื่อหน้าที่การงาน ไม่ต้องตะโกนเรียกร้อง ทุกคนก็จะสนองตอบเอง สาม เต๋าธรรมชาติมิได้เสแสร้งเพื่อเรียกหา กลับสามารถไม่เรียกหาแต่มาเองได้ หากคนเราหลอมรวมอัตตาเข้ากับส่วนทั้งหมด เปรียบเสมือนลำน้ำสายเล็กๆ ไหลลงสู่มหาสมุทร ก็จะมีพลังของมหาสมุทรด้วย สี่ เต๋าธรรมชาติมิได้คิดคำนวณวางแผน กลับสามารถสุขุมแปรเปลี่ยนเองได้ หากคนเรามีความสุขุมและสงบนิ่ง ถือธรรมชาติเป็นครู เจริญรอยตามคุณสมบัติฟ้าดิน ไม่ต้องคิดคำนวณใดๆเลย ทุกสิ่งได้มีการจัดสรรไว้นานแล้ว เหตุใดกฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้าจึงกว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด คำว่ากว้างใหญ่ไพศาลที่ว่านี้หมายความว่า กฎเกณฑ์ตาข่ายฟ้านี้ไร้รูปลักษณ์ มองไม่เห็นและจับต้องไม่ได้ ส่วนไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด หมายถึง ตาข่ายฟ้านี้เข้มงวดที่สุด ไม่มีความคิดใดที่เกิดขึ้นในจิตของใครจะเล็ดลอดไปได้ การที่ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาล แต่ไม่มีสิ่งใดเล็ดลอด เป็นเพราะเต๋าสร้างสรรค์สรรพสิ่งที่ไม่มีวันหมดสิ้น ในกาลเทศะอันไร้ที่สิ้นสุด หลังจากที่เต๋าสร้างสรรค์สรรพสิ่งแล้วก็มิได้หายไป แต่ยังเป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นสรรพสิ่งเกิดจากเต๋า เติบโตด้วยเต๋า เจริญรุ่งเรืองเมื่อคล้อยตามเต๋า และดับสูญเมื่อสวนทางกับเต๋า กฎนี้มิได้อยู่ภายนอก แต่อยู่ในตัวสรรพสิ่ง ท่ามกลางสรรพสิ่งล้วนมีเต๋า ดังนั้นเมื่ออธิบายทางด้านตรง ทุกคนล้วนสามารถพิสูจน์ได้ว่ามีเต๋า แต่พูดในทางกลับกัน ทุกคนก็หนีเต๋าไม่พ้น ลองคิดดูว่าคนเราจะหนีไปที่ใด สามารถหนีพ้นตนเองได้หรือ ดังนั้นก่อนที่จะทำสิ่งใดต้องคำนึงถึงวิถีธรรมชาติ ต้องถามใจตนเองก่อน อย่ามองปัญหาจากมุมมองของตน เมื่อเป็นเช่นนี้ มิเพียงสามารถหลีกเลี่ยงการขุดหลุมให้ตนเองได้ ยังจะได้รับการสนองตอบที่ดีมากมายอีกด้วย เพราะภัยกับโชคของชีวิตคนเราล้วนอยู่ในกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ตาข่ายฟ้ากว้างใหญ่ไพศาล ไม่เคยมีสิ่งใดเล็ดลอด อรุณสวัสดิ์ กล่าวกันว่าชีวิตคนเราคือสถานฝึกปฏิบัติ พฤติกรรมของคนเราเกิดมาจากความคิด เมื่อเปลี่ยนความคิด พฤติกรรมจึงเปลี่ยนแปลงได้ การฝึกปฏิบัติคือการฝึกฝนพฤติกรรมที่ผิดเพี้ยนของตนให้ถูกต้อง สิ่งที่ฝึกฝนคือจิตของตน อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสองร้อยเก้า